สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหรือปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเส้นทางที่ มุ่งจาก อยู่ในบอระบือนะครับมุ่งตรงเข้าสู่อำเภอ มันเป็น ถนนแจ้งสนิทหรือเปล่าน่าจะเป็นแจ้งสนิท นะครับ เป็น เส้นที่มุ่งผ่าน ไปกาฬสินธุ์ได้นะฮะเส้นนี้แหละเส้นหลักเลย นะครับ ไป เอ่อ อย่างน้อยต้องต้องโฉบ อำเภอเมือง <laughs> อำเภอเมืองของสารคามนะแล้วก็ไปกาฬสินธุ์นะครับ แจ้งข่าวปริมาณรถนะครับตอนสองทุ่มนะครับ ดูครับดูฝั่งถนนฝั่งนู้นนะเพราะผมจะอยู่ฝั่งนี้รถโล่งแต่ถ้าเป็นฝั่งนู้นรถวิ่งเรื่อยๆครับดูจากแสงไฟเห็นไหม เห็นไหมฮะ แสงไฟบริเวณฝั่งนู้น นี่นะรถเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่คอขวดนะแต่จะเป็นจุด รถที่เขามาจากกาฬสินธุ์ นะมาจากกาฬสินธุ์มาจากอะไรเนี่ยเขาจะวิ่งผ่านสารคาม ไปคิดว่าน่าจะนั่นแหละไป ปะทายไป เป็นคอขวดที่ปะทายนะแล้วก็ พิมายอำเภอเมืองของ โคราชนั่นแหละครับอันนั้นคือติดหนักเลยนะครับ ขนาดนี้ในในเส้นของต่างจังหวัด นะอันนี้ยังไม่ใช่เส้นแกนหลักนะอันนี้ยังเป็นเส้นย่อย รถยังเรื่อยๆขนาดนี้นะครับ มาจะมาเป็นกลุ่มกันนะจะมาเป็นกลุ่มกัน กระจกอาจจะไม่ไม่ชัดเท่าไหร่อ่าโอเคน่าจะน่าจะเริ่มชัดเห็นไหม แล้วก็วิ่งวิ่งมาก็มาเป็นแถวเป็นแถวเลยเนี่ยฝั่งนู้นเห็นไหม นั่นคือปริมาณรถ นี่เส้นย่อยนะแล้วคิดดูว่าเส้นหลักจะขนาดไหนนะเวลานี้นะครับ อ่าหรือมาจาก เส้นที่มาจากอ่า ทาง อาสามารถ เกษตรวิสัย มาทางนั้นน่ะนะครับที่จะไปรวมที่ ผ่านมาสตึกแล้วก็จะไปประทาย ผ่านพยัคฆ์แล้วก็ไปประทายอันนั้นก็เหมือนกันนะครับอันนี้ปริมาณรถก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ผม ไม่ได้ไปเส้นนั้นวันนี้ผมมาทางเส้นนี้มาที่มาผ่านหนองสองห้องแล้วก็ผ่าน มาที่อำเภอนาเชือกนะของของสารคามนะครับเพื่อว่า มาทำธุระนะซื้อต้นพันไม้นะแล้วก็ ตอนนี้ผมเสร็จภารกิจแล้วตอนนี้ก็ขับออกมาจากนาเชือกแล้วก็ อยู่ในเขตของ บอระบือนะครับบอระบือ ก็ ถึงน่าจะถึงบ้านประมาณโดยประมาณน่าจะประมาณสามทุ่ม ได้เพราะว่าตอนนี้มันเอ้ยไม่ไม่ใช่สามทุ่มอันนี้มันสองทุ่มครึ่งน่าถึงประมาณสี่ทุ่ม นะครับสี่ทุ่ม โดยประมาณนะอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะผมน่าจะถึงบ้าน ก็ขี่ทำความเร็วก็ไม่ไม่ไม่เร็วมากครับเจ็ดสิบแปดสิบ ไม่วิ่งเร็วมาก ประประหยัดน้ำมันนะเรา ไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นแล้วก็ถนนมันฝั่งนี้มันเป็น มันดึกแล้วนะสองทุ่มครึ่งแล้วมันเป็น ถนนที่ดีมากเลยนะครับวิ่งสบายชิว เป็น ฝั่งนี้สองเลนนะฝั่งนี้ก็สองเลนเป็นถนนสองเลนครับแต่ว่ามีสองฝั่ง อ่าคราวนี้ ต่อให้วิ่งแค่เจ็ดสิบแปดสิบแป๊บเดียวครับมันก็มันไปได้ตลอดนะฮะมันไม่ได้เบรกได้ อ่ามีหลุมมีอะไรนะเพราะนั้นแป๊บเดียวถึง ไม่ได้ติดขัดนะมันโฟนะครับมันโฟนวิ่งได้ตลอด ยิ่งถ้าใครถ้าวิ่งเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะโหนะแป๊บเดียวจริงๆ แต่ผมมันกลางคืนด้วยนะมันก็ แล้วผมก็ไม่ได้ใช่คนที่ขับรถเร็วนะผมก็ ขับแปดสิบ เก้าสิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยยกเว้น จุดไหนที่มันทำความเร็วได้แล้วก็ปลอดภัยนะก็อาจจะถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอดีมีต้นไม้อยู่หลังรถนะครับก็ชวนคุยนะครับชวนคุยสองทุ่มครึ่งสามทุ่ม เป็นเพื่อนกันกลับบ้านนะครับใน วันปีใหม่ของปีนะครับ ทำงานทุกวันนะครับเราทำงานทุกวันเมื่อวานก็ ไปส่งเครื่องคั้นนะที่ อำเภอคือผม เมื่อวาน เมื่อวานเนาะ ผมไป เอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนวันก่อนผมไปนอนที่นอนในปั๊มนะที่จังหวัดที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปที่อำเภอแก้งคร้อของชัยภูมินะครับไปส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ รุ่นใหม่ของปีสองพันยี่สิบสามนะของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แล้วก็ส่งเสร็จก็ไปที่อำเภอด่านขุนทดวิ่งออไปทางนู้นไปที่อำเภอด่านขุนทด ของ โคราช ของนครศรีมาของบ้านผมนั่นแหละนะครับ จากจากด่านขุนทดผมก็วิ่งไปที่อำเภอปากธงชัยก็คือบ้านบ้านเกิดของผม นะครับแล้วก็ไปนอนพักผ่อนคืนนึงตื่นเช้ามาวันนี้ก็ เอ่อไปช่วยงานแต่งเพื่อนกันนะครับที่ รุ่นเดียวกันเลยนะครับอายุเท่ากันเลย <laughs> แต่ว่า เคยมีครอบครัวมาแล้วแต่ก็เลิกลาไปแล้วก็แต่งงานใหม่นะครับก็ วันนี้ผมก็ไปร่วมงานนะ เสร็จละก็นู่นแหละบ่ายสามนะคุยกับครอบครัวคุยกับญาติพี่น้องเออทักทายกันก็ ออกมาจากบ้านจากอำเภอปักธงชัยโคราชนะก็ออกมาประมาณบ่ายสามโมงครับบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงครึ่ง นะครับก็มาถึงอำเภอนาเชือกก็ ประมาณสองทุ่ม ครับก็ทำธุระประมาณครึ่งเกือบเกือบครึ่งชั่วโมง นะแล้วก็อันนี้ออกมาแล้วครับ สองทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบแล้วแหละตอนนี้ โอเค ไม่ใช่สองทุ่มสี่สิบเลย เออสองทุ่มสี่สิบ โอ้ยงง <laughs> ถึง อ้าวถึงอ้าวเข้าเขตอำเภอเมืองแล้วเหรอถึงอะไรนะตรวจอะไรของการไฟฟ้าอะไรมหาสารคามนั่น เข้าเขตเมือง ชวนคุยครับยามอ๋อนี่ไงถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามแล้ว นะครับอำเภอเมือง อำเภอเมือง นี่การไฟฟ้า อู้ใครก่อไฟเผาอะไร ต้มข้าวโพดไง โอ้ไม่ไม่น่าต้มข้าวโพดด้วยเหรอครับเนี่ยดูดูดูไฟครับเห็นไหม ดูไฟดูไฟ โอ้ก่อไฟข้างทาง บึ้ม โอ้ครับรถฝั่งนู้น หนาแน่นครับรถฝั่งนู้นหนาแน่นมากเลยแสงไฟครับวิ่งกันเป็นแถวเลย เนี่ย ชิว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 เลย อ้าวเพื่อนๆครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครขับรถกลับกรุงเทพนะ ก็ขอให้